ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านชมการแสดง การเปลี่ยนหน้ากาก ศิลปะจากประเทศจีน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ มิสเตอร์เค
ครับเรามาชมกันนะฮะ ไปแล้วครับ หนึ่งหน้า ก็มาติดตามชมกันนะครับอย่ากระพริบตา ครับ แวบไปแล้วครับ นี่จากน้ำเงินเป็นแดงแล้ว ดูครับนี่ห้า แวบอ้าวกลายเป็นกระบองนะโอ้โห ไปไปได้ไปไปได้ แวบไปอีกแล้วครับนี่ตบมือเป็นเกียรติสักนิดหนึ่งนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะเรามาชมกันต่อ อันนี้โถนะฮะไม่มีอะไรนะโชว์ให้ได้ชมมาแล้วนะว่าไม่มีอะไร อ่ะน้ำมันร้อนสารฉีดลงไป จุดไฟครับไฟร้อนนะฮะร้อน โอ้โหร้อนจริงๆนะไฟขึ้นทุ่มเลยทีเดียว อ่ะปิดฝาเปิดมาอ้าวไฟหายกลายเป็นท็อฟฟี่อีกแล้วนะฮะ อ่ะ เราจะลงมาทำการแจกให้คณะกรรมการนะฮะ เรารอหนูหนูเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเราจะเอาไปมอบให้กับคณะกรรมการนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาแจกให้ครบทุกทุกท่านเลยทีเดียวก็ขอให้มีความสุขนะครับซิงเจียอยู่อีซิงนี้ก็ห่วงชัยนะคิดอะไรก็สมความปรารถนานะ ครับตอนนี้นักแสดงลงไป ข้างล่างเวทีนะฮะ
在前夫子归游，我们四川谁？我们四川谁？有一种绝活，寄生就好看。活脱脱一副面孔，色拉拉一时真惨，那就是舞台上的传奇，传奇中的
ชมครับ ไปแล้วครับนี่ไปอีกแล้ว นะจากเขียวเริ่มเป็นเหลืองอีกแล้วครับมีเขี้ยวด้วยนะตอนนี้มีเขี้ยวด้วย นี่จังหวะแบ็คแมนนะ เดี๋ยวสไปเดอร์แมนก็มาครับ แวบไปอีกแล้วครับนี่จากเหลืองเป็น สีน้ำเงินนะฮะ อ๋อม่วงนะม่วงสีม่วงไม่ใช่น้ำเงิน แวบไปแล้วครับนี่ อ้าวมาชมกันต่อครับ อันนี้เป็นโต๊ะเปล่าไม่มีอะไรเอาเปิดให้ดู นะไม่มีอะไร อ่ะโต๊ะเก็บลงไป นี่เป็นชุด โต๊ะลอยนะฮะ อ่ะดึงขึ้นไป เอาขึ้นไป อี แอะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว กำลังภายในไม่ดี วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไปชามเดียวต้องเรียกกำลังภายในให้ฟื้นคืนกลับมาก่อน
看前看，前看后看，看左看右看，上看下看，环看四看，硬是好
อ่ะเอาใหม่
别
เอาเอาเอาลอยแล้วครับตบมือเป็นเกียรติสักนิดนึงครับโอ้โห ลอยแล้วจะลอยลอยลอยเอาเอาเอาลอยแล้วจะบินไปไหนเนี่ย อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้อู้อู้ บินซ้ายบินขวาบินหน้าบินหลังครับโอ้ยบินใหญ่เลยได้โอกาส บินใหญ่ครับดูดู จะไปหาท่านผู้ชมจะได้
中国之雄黄的亲自来，中国英雄豪杰气正气，
อ่ะมาชมกันต่อครับ
中国巴蜀儿女同心肝，中国中华民族气象万千。
เลือดไปแล้วครับนี่ไปอีกแล้วเริ่มดำเริ่มแดงแล้วครับหน้า จากเหลืองเป็นเริ่มดำเริ่มแดงแล้ว
变变变变变变看看看，急如电，快如电，快如电，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不是那是不瞒，
ชมไว้ดีครับ
难者不会，会者不难。三心一人看近看，
แวบไปแล้วครับนี่จากดำจากแดงตอนนี้เริ่มออกสี บานเย็นฮะเริ่มบานเย็นแล้วนะครับ แวบครับอ้าวเป็นสีส้มไปแล้ว นะครับ สีส้มนะครับ รอเชียว แวบนี่ครับหน้าของนักแสดง ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านที่มาชมนะครับแสดงพันหน้ามายา